แล้ววงแรกกำลังจะมาเป็นเปกาโดครับผมแอนแท็ก
ขวาบน
สาม
ออนไลน์อยู่ในวงครับผม
คุณไปว่าไง
ผมน่าจะเอวาซาห้านะถ้าสำหรับผม
สวยๆ
อืม
โอ้แล้วสองทีมนี้ลงมาอยู่ใกล้กันครับเกมโฮมกับทางด้านของทีมบลิสครับ
แล้ววงแรก ยังไงครับ
มาครับ
วงแรก
เอาละครับอีกประมาณสองวิธีครับเราจะได้ดูวงแล้วครับ
โอ้
เขาให้วงขวา
นี่ไงกินเอวาซาห้าเป็นไง
คล้ายๆกับวีคแรกนะประมาณ
คือ
คล้ายๆครับผมและ
นี้
มัน
กลางวงในเฟสที่หนึ่ง
มัน
อ่า
ถึงสาม
มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ขวาบน
ไม่ค่อย
หรอกเพราะว่า
แต่
มีผล
มันมัน delay อยู่
ขวาครับ
นะครับตอนนี้
ในใน live stream มัน delay อยู่
คือที่ผมกล้าเดาไปทางขวาเพราะว่าเก็บสถิติเหมือนเดิมแหละในเกมแรกๆมักจะมา
อืม อ่าอุ้ย
เฮ้ย
ประมาณนี
บี เอ็น
้ ของใคร
ของจานเฟรมโนหนึ่ง
<laughs>
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอตรงนี้
โอ้โหไปหลงอะไรตรงนั้นนะไซมอน
โอ้โหแต่ว่าเหมือนจะเข้าบ้านหลังแรกแล้วได้มินิกับคูณสามเลยหรือเปล่านะแบบนี้เจ็กซี่ครับ
อะไรวะ
โอ้โหเสียหายฟรีครับผม บี เอ็นจากเวียดนามครับ
ครับ ก็เปิดมาก็ได้ทางด้านของไซมอนนะฮะจากทีม บี เอ็นไป
โชว์เด็กมันดูหน่อยว่าไอ้เหี้ย
ครับผม
นะครับ
จัดไปอ่ะไป
เข้าสู่นาทีที่ห้าครับยังอยู่กันครบสิบหกทีมและมีการปะทะเกิด
มันหมานพี่มันหมานวันนี้มันหมาน
มันหมานวันนี้มันหมาน
ขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวในเกมนี้ครับจังหวะที่เจ็กซี่ได้คิวมา
ครับผม
เออ
เคลื่อนตัวมา regroup กันหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เอเอได้แชมป์เกมที่สองกับเกมที่สี่
ผมสำหรับอี สามหกห้าฮะกล้องจับมาทีมนี้แล้วส่วนใหญ่นะเนื่องจากอาจจะมีอะไรก็เป็นได้
เซียนบังเหรอเนี่ย
คนนี้ได้สองไก่
ถูกไหม ถ้าจับมาขนาดนี้
ก็แชมป์ดิงั้นนะวันเนี้ย
น่าจะเป็นได้
เออ
แชมป์ดิ
คิวแรกหรือเปล่า
คนนี้ได้สองไก่จริงๆเกมที่สองได้แชมป์เก้าคิวเกมที่สี่ได้แชมป์สิบเอ็ดคิว
เป็นไปได้เอาเลยครับเอ็ดดี้ออกมายิงเมจิครับผมหูแล้วมูไวพอสมควรครับห้าทีเข้าสู่กลางวงนะครับแบบนี้
สิบหกเลยเหรอ
ใช่แล้วครับ
เอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เป็นเซิร์ฟ e-sport นะ
เดเทดชาร์เปอร์เอเอ
ไม่ม
เป็นที่ปืนเหรอไอ้เหี้ยกูเชียร์บุรีรัมย์แค่นั้นไอ้สัตว์แล้วก็เดี๋ยวก็ดู
ี เบอร์ริวเลเวลสิบให้เล่นไงอาจจะไม่ได้ buff ตรงนั้นไป
อ๋อ
สำหรับเอ็ดดี้
โอ้แล้ว
เกมแรกบุรีรัมย์แชมป์
ดูการหมูผ่ากลางมาตรงนี้เขาจับจองพื้นที่
ไปดู
อ๋อคือเปลี่ยน
ว่าของ
กลางวงกันหมดแล้ว
แล้วเหรอ
ดีขนาดไหน
ผมรีออนคิวครับอินเกมลีดเดอร์รวมไปถึงเป็นสเกลด้วยครับ
ถ้ากูเชียร์ใครทีมนั้นแชมป์แค่นั้นแหละ
ใช่แล้วครับผมครับตรงยาวเอ้ยแล้วเหมือนมีคนหนึ่ง
บุรีรัมย์แชมป์เกมแรก แต่คิวน้อยนะคิวแค่สี่
ไม่ได้ไปต่อหรือเปล่าตรงนี้ นิโอติก้าครับผม
ติดอะไรเอ่ย
ติด
อูติดต้นไม้นะผู้ชมครับ
ติดที่ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยโดนตัดยางจากโนวาด้างานเข้าเลยครับเมจิกเอสปอร์ตตอนนี้อยู่อันดับบวยของตารางครับและตัดสินใจจอดงัดเลยครับผม
เอาเลยครับต้องงัดตรงนี้เพื่อที่จะช่วยนิโอติก้านะมุมนี้ครับผม
บี อาร์ยูบี อาร์ยู
ใช่ครับ
โอ้แล้วเหมือน
เจ็ดคิวเท่านั้นครับเมื่อวานหกเกม
โอ้โหดูทรงแล้วน่าจะออกไวจัดจัดแบบว่าไม่มีสโมคครับผมนิโอติก้า
ใช่ครับผม
โอ้โห
แล้วการเคาะของบุรีรัมย์ผมบอกเลยว่าเสี่ยงที่จะน็อกดาวน์สูงจากพื้นที่โล่งแบบนี้จุกอยู่นุ่มนี่ขาดเม็ดเดียวแล้วโอ้ยเลือดดำไปแล้ว
ไป จุกจุกไปจุกไปจุกไป เรียบร้อยน็อกดอกท้าย
เอาแต่
สุดท้ายโน
นี่ไง
ได้
วาด้าคูณสามนะครับยิงใต้ท้องรถครับ
โอ้โห
รอดเลย
หามุมยิงจนได้ครับ
ไม่ได้เล่นเลย
โอ้วิกฤตสำคัญ
หาอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆเลยนะ
สำคัญทุกเฟสจริงๆนะสำหรับสโมกครับ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้แล้วเสียรถไปแล้วด้วยครับสองคันเลยนะ
โอ้จางเยิงโดนเจาะหมดยับ
ใช่ครับผม
เละเทะหรือเปล่า
แต่ยังดีนะที่ยังได้ position เล่นอยู่ครับในโกดังที่ลีออนคิวอยู่นั่นเอง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เข้าหัว คนที่มาช่วยครับ
Damage สีชมพูนะทีมอะไรเอ่ยทีมโนหนึ่ง
โนหนึ่ง
เอาแล้วครับ
แล้วยิงคอร์สคืนมาผม
อุ้ย
เอ็น บี เค น่าจะเป็นการลงสนามครั้งแรกในทัวร์นาเมนต์นี้นะ เอ็น บี เค
อ่า
ใช่ครับ
นะ
คือเป็น
ผม
ครับผม
โทรศัพท์เหรอ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นทางด้านของไวคัสนะครับเมื่อวาน
ไม่มีทรงเลยว่ะพี่อาทิตย์นี้ เออ
ใช่ครับ
ครับ
อู้แล้วขอคูณสามอีกแล้วครับโนด้าครึ่งดอดไปนีโอติก้าแล้วตัวหลังอย่างตองเคโดนด้วยเจ็กซิ่งโดนเหมือนกันแล้วขอสองมุมกำลังจะน็อกดาวน์ขาดเม็ดเดียวแล้วนีโอติก้ารอดได้ครับ
ดูเหมือนไม่ค่อยได้เล่นนะเมจิก
โอ้โหกลับไปครบสี่นาทีครับตอนนี้เมจิกทุลักทุเลตั้งแต่ต้นเกมเลยนะโอ้ย
ไม่ดูสุนๆวะเมจิกอะ
จะถึงบ้านอยู่แล้ว
ไม่ง่ายครับไม่ง่ายเลยฮะเมจิก
ดูไม่ค่อยดูเลยนะ
โอ้โห เปิดมาก็ยากเลย
ดูสุนๆนะ
ปกติเวทเมจิกยิงพวกนี้ยับเลยเนี่ย
ช็อตช็อตเดียวเกือบเสียหายทั้งทีมนะผม
เออ
ใช่ครับ
จังหวะที่นีโอติก้า
ไม่ค่อยได้เล่นเลยอะ
ไม่สงสัยไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยออก
ขับไปชนต้นไม้ครับ
สมมุติเมื่อกี้ทางด้านของตองเคน็อกไป
มีใครรับว่าเดเทดแชมป์
ไอ้ก๊อฟเราเล่นเซิร์ฟไอ้วาคารี่เนเมซิสปะวะ
ด้วยเนี่ยโอ้โหพังเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ เดเทเกมมิ่งขอบวงด้านซ้ายบนครับผมตอนนี้ก็มุมเข้ามาค่อน
เฮียก๊อปดูอ่ะวันเนี้ย
และเฟิร์สบอกว่าใครใคร
ข้างโล่งเลยครับไม่
ครับ
คนยิงที่สุดบอกว่า
น่าจะรีบเข้าวงฮะเดเท
ไอ้เจม
เฮ้ย
นี่ครับ
โอ้โหดู
กูถ่ายเฟิร์สได้นะ
คิว
ไอ้แบงค์
นี่เพิ่งเกมแรกนี่
ส่วนแบ่งคิวของสองผู้เล่น
ไอ้แบงค์
หมายถึงว่า เอ็ม วีพี
ที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าน่า
ของวันนี้ไง
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
จับตามองมากๆอย่างไวโนติก้าแล้วก็เจเยอร์ครับ
เออว่าไง
ว่าไง
อืม
สามสิบห้าบวกครับทั้ง
พ่อมึงเด็กไอ้แม่เย็ด
พูดดีๆดิ
คู่เลย
ผมว้าวแล้วเบลมอสไปได้หน้าของนำซีน็อกดาวน์แล้วโดนฟิวรี่สวนมา
พูดดีๆพูดพูดดีๆพูดดีๆ ไม่พอดีมันมีผู้ใหญ่นี่เขามาดูอยู่
โอ้ย
ใช่ด่าดิสัตว์
เข้าทุกเม็ด
เจ็บ
ไม่เกือบ
พ่อ
เจ็บจัด
ล่วงไอ้
ผู้ใหญ่
เลยฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาที่เขามาเป็นสปอนเซอร์สังกัดเราเขานั่งดูอยู่
เฮ้ยหาที่หลบก่อน
เขาดูอยู่ไอ้สัตว์
เพื่อน
โอ้โห
ใช่เหรอ
เออ
เออ
โอ้โห
ครับ
ขอโทษที
บอก
ถ้าไม่มี
ครับพี่ป๋อง
เลยว่า
ต้นไม้บังนี่เมื่อกี้มีโอกาสน็อกดาวน์เลยนะเบลมอส
ขอโทษครับพี่พอดีนี่อันนี้เพื่อนครับเป็นเป็น
ใช่ครับผมที
นี่ไง
อีนี่ไง
เพื่อนในทีมครับ
เอา
ที อี รอดเฉยครับ
แล้วเป็นใครอีกแล้วครับผมที่ข้าภูเขาอีกแล้วท่านผู้ชมครับ
นี่เพื่อนในทีมพี่ขอโทษทีพี่ถ้าเกิดมันมันพูดไม่ดีขอโทษครับ
สโมกจะทันหรือเปล่า
มันไม่รู้พี่ว่าพี่ดูอยู่
ผมเสีย
เอาตัวบังก่อน
เสียฟรีหรือเปล่าเรียบร้อยครับผม
ไม่ทัน ไม่ทันครับ
เป็ด
มาอีกแล้วครับพี่ข้าภูเขาครับผมมินิสิบสี่ครับ
โอ้โห แล้วเสียผู้เล่นอย่างเบลมอสด้วยครับ
เดี๋ยวให้เปลี่ยนให้ใหม่เฟสสามกำลัง
ว่าไงเพื่อน
เอาเอาง่ายเลยนะถ้าเกิดว่าวีคนี้ได้แชมป์
มาในสิบสองวินาที แอตแทกของเราจะอยู่กลางวง
ไปลุ้นกันต่อวีคสามนะครับ
เป็นไปได้ยากอยู่เพราะว่าอยู่ข้างล่างสุดของวงเลย
ครับ
วงไปไหนเอ่ย
แต่วงมันจะดิ่ลงล่างว่ะกูว่า
ต้องรอดูฮะท่านผู้ชมครับ
โอ้มันดีขึ้นบ้านบ้านบ
อ่ะคุณคิดว่าไปไหุนคุณเอมซ้ายไหม
รีรัมย์
บุรีรัมย์ไป
ไม่ทันละ
แล้ววงดิมันเป็นไงเป็นไง
โอ้โหลง อืม
ลืมเดา
อย่างนี้ถือว่าในวงได้อยู่ปะ
ลงฮะ
เดี๋ยวต้องเข้า
เล่นได้อยู่ปะ
ได้ได้
แล้วครับเดี๋ยว
โอ้โห
อ่
ได้ได้ได้อยู่เพื่
ตำแหน่ง
า
อนเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เสียดายครับที่แยก
ใช่
ถือว่าของจริงถือว่าของจริง
เล่นถ้ามาอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าบอกบอกแล้วว่านี้อาจจะต้อง
เนี่ยสี่คนครบแน่นอนครับบ้านนี้
อืม
แฟนๆเอต้องเสียใจเพราะว่าบุรีรัมย์แชมป์เกมนี้สี่คิว
ในวงแรกถึงวงที่สองเนี่ยผมว่าไม่มีใครทิ่มเนื่องจากอย่างที่ผมบอกไป
จ
ตามที่ไอ้ก๊อฟบอกเป๊ะ
ไงติดขอบล่างซ้ายน้อย
เฟสสาม ขึ้นสี่ โอ้
นี่ครับผม
โนหนึ่งน้ำตาไหลอ่ะ
ๆนี่เหรอมนุษย์
ขอบคุณผมนะดิ
จริง
หรือว่านี้เราจะมาวะ
ต่อไปละ
ำเฮ้ยเอเอแชมป์ได้เนี่ย
โอ้โอ้โห
น็อก
เอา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 
ระเบิดสวย
เฮ้ย
เบาเหลือเกินฮะเอาแล้วผมจะไปตีทางด้านแอตแทกออราวฮะแต่ว่าเดเทเนี่ยเข้ามาปั่นป่วนจังหวะทำให้ทาง
ท่านผู้ชมครับเอาละ
ไอเทน
ด้านของฟิลลี่เนี่ยเล่นยากขึ้นครับ
ว่าไงเพื่อน จบไปนอนบ้านแบงค์ว่าวันนี้
ถูกต้องแล้วครับแล้วก็นูไปได้
เอา
ไป
ทางด้านของตีน้อยน้องดาวไปครับผมเฮ้ยแล้วแอตแทกของเราก็ออกมาตีฟิลลี่
เพิ่มสองรอบไปเนี่ย ไปปะ
อืม
เหมือนกัน
เฮ้ยมันไม่น็อก
นี่ไงไทย
สามสิบแปด
ไว้เหี้ยช็อตเนี้ย
แลนด์คอนเนคชั่นมาแล้วครับ
โคตรโกงเลยเฮีย
แล้วเดินขึ้นมาตรงนี้เหมือนจะโดนไฟเผาไปด้วยหรือเปล่าอินซาออกเป็นการโดนเคาะครับระเบิดไปหนึ่งเม็ดสองเม็ด
น็อก
ลูกนี้หายหรือเปล่าหายหรือเปล่า
น็อก น็อก
หายไหมไม่หาย
โอ้ฉีกออกมาได้ครับผมมีสโมกโปะอยู่ฮะแล้วคอรี่กับซิกแซกไปเทรดกันไปเหมือนกันนะอีกทางด้าน
นี่ไง
หล่นเด้หล่นเด้
หนึ่ง ของพีข้ามูคาวนอนน้องลงไป
เนี่ยเซอร์เป็นคูณสามไปดิ
เรียบร้อยตัดอย่างเร็วเลยครับผมแบบ
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ถ้าแจไม่ห่วงซ้ำนะ
นี้ถือว่าได้เล่นดีฮะ
ใช่ครับผมอุ้ยแล้วพุ่งเข้าหาแถวออราวเลยครับฟิลลี่
เฮ้ยมันชนไอ้แจนว่ะ
เอาหลงมาคนเดียวแบบนี้ไม่ดีครับแล้วเหมือนแถวเราสองคนจะออกไปตัดเลยหรือเปล่าครับโรนอนและเจเคไม่
ใช่ครับ
เอาเหลือรถนอนคนเดียวว่ะ
ตัดยองบี้ได้ครับผมซิกแซกโดนเก็บเกมไปโดยซีฟี่ครับงานนี้ยับเลยครับชาร์เปอร์จบสิบหกเต็มครับผมสวนแค่หนึ่งน็อกเท่านั้นครับ
เรียบ
ใช่แล้วครับผม
เจออย่างนี้เดือดเถือกนี้
แล้วขอมายาวๆ damage ติดไปแค่หน นัดแล้วตรงนี้สเปรย์มา
เฮ้ย
โอนอน
เจเยอร์โอโลนอนเป็นอินไซด์ครับผมตรงเจเยอร์นอนน็อกดาวน์ไปแล้วสเปรย์ดอกนี้ติดหัวด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ราคาไปโดนไปอันน็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันครับอีกทางด้านหนึ่ง
เสียหายเนี่ยเสียหายเสียหายเนี่ย
ดึงสลัดมาแล้วมอนตี้เก็บขาไปโดนตัวมาเหมือนกันสำหรับอินไซด์นูรินเก็บเจเยอร์ไปจนได้ครับผมเป็นการคิวสตีล
โอ้
เอาเลยครับตรงนี้กลายเป็นสามต่อสามเฉยเลยฟิลลี่กับแอตแทกออลาครับส่วนเดเทนเนี่ยยืนเคาะอยู่ไกลๆนะตรงนี้
เรียบร้อยโดนซ้ำด้วยสัตว์ เปิ้ม ว่าเหี้ยกอบดูไอ้แม่
ใช่ฮะเทคถ่ายทางด้านนึงครับผมไปส่งเอเด
กากิน
เฮ้ยแบมเอามาหุบปากไปดิให้มันพูดไม่เลิกกันเนี่ย
อาร์ใส่ทางด้านเล็กน้องดาวลงไปครับโรนอนครับผมปั๊มเลือดขึ้นมาก่อนเหลือสามคนแล้วเข้ามา
เงียบดิเงียบสักทีไ
เออ
ชาร์จอีกหนึ่งทีว่า
ด้ไหม
ไอ้เหี้ยบอยไอ้เหี้ยเทนดูดู
แม็กดอกโดสเปนมาเจ็บหนักมากเหลือยี่สิบ
เอา
ดูคนเดียว
เท่านั้น
ตัวหลัง
ไอ้สัตว์แชมป์เบาแชมป์เบา
เทคไทยเก็บอเล็กได้ผม
เรียบร้อย
คิวเยอะด้วย
แหนระเบิดไปหนึ่ง
เงียบ
ไอ้เหี้ย
ทีมบอลสิบห้าจีน็อกดาวลงไปแล้วยัดมาตรงนี้ไม่ทัน
สักทีได้ไหมฮะ ถามเนี่ย
เรียบร้อยโอ้โห
นะเจนฟอร์สมาตัดแม็กดอกแล้วตีบอลสิบห้าจี
พวกมึงแม่งโคตรกากีนังเลยไอ้สัตว์
ระเบิดถือไว้อยู่แล้วแล้วฟรีไฟรอจินบอลเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งล่างมันจะได้อีกหนึ่ง
โอ้ ย
หืมติดหัวด้วยไอ้เหี้ย
ไมค์กอนนิวตัดโมมจิได้เหมือนกัน
เอายิงเจ็บจัดเลยตรงนี้แล้วปาไฟสวนเข้าไปครับกอนแมวไปได้หน้าของมอนตี้ลีออนคิวไปได้กอนนิวครับจินบอท
จินบอท เอา แล้วฮงแทงเกอร์ครับผมมาได้ทางด้านของโมมันจิเหมือนกันครับ
โอ้โห
โอ้โหตองเจ็ดกับฮงแทงเกอร์ฮะ
โอ้โคโลนี่ออกไปแล้วสิบห้า
ใช่ครับผมก่อนแมวก็ไปเก็บมอนตี้เหมือนกันครับตอนนี้
ใช่ครับผม
ตอนนี้เจมไม่น่าโดนโดนยิงเลยปะ
หายไปแล้วสองทีมครับ เจ เค ไม่ได้เจนฟอร์สฮะ
ครับ
ตาย
โอ้ยิงคอสกันบริเวณพื้นที่โล่งยับยับเลยครับ
โอ้ละปั๊มเลือดขึ้นมาทันครับมาจังหวะนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วบุรีรัมย์ส่ง
ต้องครับผม
อี สาม ห้าจบอันดับที่สิบสี่คนสุดท้ายเป็นเอ็ดดี้เบอร์ริวครับผมอาจินบอดเหมือนจะได้ยินเสียงข้างบนครับผมตรงระเบียงเดินขึ้นมาคนแรกกระสุนไม่เต็มแม็กด้วยสโมกโปะอยู่ยังไงครับมาเล่นกับสโมกหรือเดินลงมา
ใช่ครับ
แต่ว่ายังขึ้นไม่สุดครับน่าจะรอเพื่อนหรือเปล่าแบบนี้
โอ้โห ใช่ครับ อ่าเมื่อกี้ทีมงานหลังบ้านแจ้งมาว่าเดี๋ยวจะขึ้นโค้ดใหม่ให้นะครับผมสำหรับโค้ดเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะ มีการขึ้นมาผิดพลาดเล็กน้อย
ครับผม
แล้วตองเคไประเบิดเก็บไบอันได้โอ้ฟาดตัดน็อกดิกัตติ้งครับผมในหลุมด้านล่างของไอ้แถวเราแล้วฟาดเก็บดิกัตติ้งจากเกมไปยังบีได้คิวมาเป็นเจนฟอร์สลดระเบิดไป
แม่ฟิลลี่
วิกทีมไลท์เหลือคนเดียวฮะ
ตอนนี้ยับยับจริงๆการบวกดูขวาล่างครับผมเมจิกปะทะอยู่ฮะ
เอ้า ไม่ได้เจ้าไม่เคลียร์ครับไม่เคลียร์ครับผมเรียบร้อยไหม
ตายวงเนี้ย
เสียหายทั้งคู่
มา
โอ้
เสียหายทั้ง
แตก
ยวงเจ็บ
คู่
วี ทีอาร์
วงเจ็บ
ไปสิบสาม
ไปครับ
โอ้ยัดแม่โดนล็อก
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับแล้ววงบีบไปหาทีม
จัดจัด
โอ้จะเราจะไปยังไงวะนะ
โนหนึ่งครับผม
โอ้โหเหลือสองผู้เล่น
ใช่ครับคอรี่ตอนนี้ไปแล้วนะฮะเข้าไปกลางวงเช่นเดียวกันครับสำหรับเกมโฮมที่เหลือสองคน
เจอยู่กับเราด้วยแต่บอกแล้วบุรีรัมย์ทั้งใจแค่นั้นอะ
แต่ท่านผู้ชมดูครับบุรีรัมย์เข้าอยู่ในวงเป็นที่
ครับผม
เกมนี้ไม่ต้องเคลียร์หรอกกูบอกแล้วว่าเอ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 มันนี่เอมันเกมเกมสอง
เรียบร้อยแล้วผมรอรับเมจิกกับทางด้านของทีมบิดนะที่ปะทะกันอยู่ตรงนี้แล้วเหลือเศษเข้ามาแน่นอนครับ
ชัวร์ปะ
เมจิกหยอด
เออ
ครับผม
ระเบิดมาโอ้โหใกล้ไปหน่อยฮะ
โอ้โห
เออเก็บคิวไว้เยอะไว้ก่อนไว้เฮียคิวแม่งก็สำคัญอยู่นี่นะไปเล่น
ทีมบริด
มีคอน
จะต้องงัดกับทางด้านของเมจิกก่อนเข้าวงนะครับ
ครับผมมีคอนเทนเนอร์ยาวๆบังอยู่ตรงนี้ทำให้
ใช่ครับ
คิวแม่งแซงเดเทดยากว่ะวันเนี้ย
ไม่โดน damage จากระเบิดเลยครับ
โอ้โหแล้วมีเวลาตัดสินใจเพียงแค่ยี่สิบห้าวินาทีในการเข้าชามครับเนื่องจากบูโซนกำลังจะบีบเข้ามาแล้วครับ
เอา ใช่ครับ
เอ็ม จี ก็ซุนๆกันว่ะ
ตรงนี้ทีมบลิสครับโอ้โหเจ็บจัดเลยนะต้องปั๊มยากันขึ้นมาก่อนครับ
อืม หามุมยิงอยู่ฮะสำหรับเมจิก
เฟรเล่ตอนแรกจะตายจะตายไอ้เหี้ยเหลือสามเฉย
ผมว่ารอเวลาเท่านั้นครับเมจิกแล้วเปิด option เป็นแฟดสองคนยัดเข้ามาตองเคไหลสนิกเนียนมาเนียน
รอดหมด กูงง
เห็น
มา
เห็นไหม
แล้วระแวงซ้ายเป็นบุรีรัมย์ไอเจ้าขับรถมาก่อนก้ล้องตัดมาตรงนี้นะผู้ชมครับแล้วเป็นทางด้าน
โอ ย นี่ไง
โอเค
อื่นโอ้โห
โอ้โห
แล้วสเปรย์เก็บหมดเลยครับตรงนี้เช็คซิ่งเก็บไปสองนะส่วนหน้าน้องเคได้ไปหนึ่ง
อีกสามวิแล้วก็จะเห็นช็อตอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าลีออนคิวว่าไปโดนโนด้าเก็บไปเหมือนกัน
ใช่ฮะ
พูดอยู่
ครับ
บุรีรัมย์มีโอกาสคว้าไก่สูงมากในเกมนี้ท่านผู้ชม
คือเฉพาะตรงเฉพาะแอทแทกออลาวเนี่ยก็สี่ทีมไปแล้วนะฮะยังไม่รวมทางด้านหน้านะครับ
ถูกต้องครับผม
แบบจะวัดใจแล้ว
โอ้ทำให้อาร์เจอร์
เทนเนอร์ชิคเก้นดินเนอร์
แม่งแน่นปักไปเลยว่ะไอ้เหี้ย
เตอร์ไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากสิบเอ็ดทีมตรงนี้ปัน
อืม
แต่เราออกช้าไปหน่อยจริง
จงแถบใส่แถวดาวตรงนี้ครับผมดีเอฟเป็นเบิลระเบิดย้อยมาโคดี้ตัดเจมได้ก่อนแถวดาวรอดยากมากนูริน
คอรี่
เจมโ
เก็บเจ ไปคิวนี้สำคัญต่อเดเทในการขึ้นจ่าฝูและเจ้ารับชนโนหนึ่ง เอ็น บี เค ออกมารับได้รับได้จริงๆครับตะกายแอลอีกแล้วท่านผู้ชมครับ
ประตูแตกครับผม
ทีนี้มันจะเสียดายว่าทำไมไม่ชนว่าทำไมไม่ชนแต่แรก
ซีเกาไม่สุดท้ายเข้าหน้า
เพราะว่ามันเป็นทีมเดียวที่รู้ว่าโนวันเหลือสอง
ครับ
แต่มันไม่รู้ว่าโนวันอยู่บ้านนี้เปล่า
ครับผม
รู้มันรู้ดิไอ้เหี้ยมันเป็นคนขับเช็ค position มามันฆ่าโนวันเสร็จมันส่องมันก็รู้แล้ว
จบตรงไหนนะ ไหลเข้ามายาวๆที่เดียวกันเลยแต่ว่า
เฮ้ยแหวนเราได้ไงวะ
เจ็บคู่ยังอยู่ยังอยู่แต่ลูกไม่ถึงเป็นแฟดนั่นเองครับผม
นี่ไงแหวนรอดได้โดยไก่เคาะมายังโคตรซวยเลย
ไปเก็บแฟดตองเจ็ดส่งไปโดยก้าลงไปนอนน็อกดาวน์ก่อนครับอีกทางด้านหนึ่งปูจิวลงมาแม
น็อกยับเลย
ครับผมปูจิวโดน เอ็น บี เค น็อกดาวน์แล้วเก็บออกไปเลยเลวิสไปได้อินไซด์ครับผมแล้วลงนอนไปได้เลวิสสวนกันไปสวนกันมาแล้วสุดท้ายเป็นฟิลลี่ทำได้ดีกว่าส่งดีเอ็กซ์เพนเบิลจบอันดับที่สิบไปครับ
โอ้เขาเข้ามาทำเลยนะครับฟิลลี่เร็วขอไกลมาเป็นคอรี่ตัดฝัน
นัดเลย
เหนือแตกไปเหลือแปดทีมยี่สิบสี่เอาไว้
แม่
นัดเลย
สามารถชุบเพื่อนได้อู้แต่ว่าเปิดหลังให้อาร์เจ้า
เวลาเจอเมจิกแค่นั้น
ระเบิดลูกนี้ของฟิลลี่เข้าสู่กองฟางลูกนี้หยอดมาเก็บหนึ่งก่อนเลยครับ
แม่นจัดจัดครับแต่ว่าทางด้านของคอรี่เนี่ยเขาไหลออกไปก่อนแล้วยังไป
เมจิกตอนแรกสุดๆ
แต่ว่ามีการปาสวนเหมือนกันถึงหรือเปล่า
ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงกันแล้วเจเคไม่ได้แมดด็อกฮะน้องดาวลงไปครับ
คุณพระคุณเจ้า จตุคามต้องมาแล้วช็อตนี้
ระเบิดของโรนัล
เรื่องสีสุดท้ายเนี่ย
หยอดมาลูกนี้ไม่ถึงครับผมเอาละครับเกมโฮมยังอยู่หนึ่งคนนะคอรี่ผู้เล่นที่ใช้ปืนในอาร์ดีมาแล้วจะเสียหนึ่งจะใส่แนน
ว่าแม่โดนระเบิดดอกนี่แหละ
บอดเจ็ดสี่เอาหนึ่งไป
ค่อยๆขยับซ้ายมาครับฟิลลี่สองคนนะซ้ายกับโรนอน
เผา
โอ้ยไฟไปลงหลังคา แล้วปาไปมุมนี้เหยียบไหมยังไม่เหยียบครับ โอ้แต่มุมมันบีบเหลือเกินนะคอรี่โดนตัวมาเป็นเวนโอแล้วเวนโอดิก้าช่วยโลนอนไว้แล้วสุดท้ายเป็นซิงเกิลเวลครับผมส่งคอรี่จบอันดับที่แปดไปครับผมอาจินบอกไปได้โลนอนเหมือนกันนะฮะเหลือคนเดียวสำหรับฟิลลี่
ถูกต้องครับผมแต่ว่าจะเล่นกองฟางนี้ได้ต่อนะแต่เรา
เฮ้ยมาเพิ่งเกมแรกเว้ย
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นเลยว่า
กูบอกแล้วเอได้แค่เกมสองเพื่อน
เพิ่งเกมแรกไอ้น้อง
ในกองฟางตรงนี้
วันนี้เขาวัดกันหกเกม
มุมของบุรีรัมย์ผมเอา
วันนี้วันนี้เอแชมป์เกมสองเกมสี่ไอ้บังไอ้บังเห็นอนาคต
เออ
ตัวลายปืนขึ้นมาเป็นตัวเล็ก
ตีเคลียร์พื้นที่ทางด้านขวา
คือเขาไปเคลียร์กองฟางที่มีโอกาสโดนยิงจากมุมนี้ก่อนนะครับและดูฮะอินไลท์เคาะอยู่
ไม่น่าพลาด
มึงรู้ได้ไงวะมาก็จริงแต่ว่าไม่ทัน
ไม่ต้องสื่อ
ขึ้นชื่อนะ
ใช่ไหม
มีนิลิสีของอินไซด์ครับ
คือกูจะรู้หรือเปล่า
อินไซด์เหรออินไซด์เหรอ
คืนมา
เข้าใจป่ะ
ทำได้ดีครับช็อตนี้ครับสำหรับ X Stadium
เข้าใจป่ะไม่ต้องยุ่งเลย
ถ้ามึงพูดแล้วมึงเอา
บุรีรัมย์ขยับมาตั้งโซนหรือเปล่าหรือใส่เลย
หลายรอบแล้วกูไม่เข้าใจ
ใครว่าได้เปรียบจริงระเบิดยอดมาลูกนี้เป็นแฟนแบง
แฟนแบง
แหวนโอเฮช็อตใส่เจเคนได้เหมือนกันและเก็บงานเลยแวนโอยิงทุกเกมจริงๆนะผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ผม โอ้แบบนี้จะกลายเป็นว่าทางด้านของ X Stadium จะอยู่ได้ต่อยาวๆนะแล้วปล่อยให้ข้างล่างปะทะกันก่อนครับ
ตอนนี้นี่ทีมไทยเหลือทั้งหมดสองทีมด้วยกันแต่ว่าตัดกันเองแล้ววะตรงนี้ตัวผู้เล่นได้เปรียบครับ
ได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว
บุรีรัมย์ตัวผู้เล่นได้เปรียบเก็บไปสองก่อนนะเสียโนด้าน้องดาวลงไป ทางด้านของเมจิก
ตองเคอยู่ไหนตองเคขึ้นมาปาใส่ เอ็น พี เค ก่อนไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนูรินเก็บเอ็นอาร์ซีเก้าเกมไปครับ
ยังอยู่สามทีมนะสำหรับทีมจากประเทศไทยแต่ว่าเมจิกเนี่ยหายไปแล้วสองคนเมื่อสักครู่นี้ครับ
โอ้แต่ประเด็นคืออยู่ลายเดียวกันหมดเลยครับสามทีมจากประเทศไทยแล้วก็เป็นเอ็กซ์สเตเดียมนะเหลือสามคนที่อยู่ไกลออกไปครับ
บุรีรัมย์ท่านผู้ชมครับเอามาอยู่ในวงเรียบร้อยผมทีมแรกนะในเฟสที่แปดครับ
ครับ
โอ้ยแล้ว
สโมกครับ
ไว้ด้วยครับ
โอ้แล้วตองเคอาจจะเป็นตัวแปรเลยครับ
โอ้ยอยู่ที่ว่าจะหันทางไหนเท่านั้นเองนะ
แล้วนูรินก็หมุนขวาครับเดเทด
เมื่อวานนี้โชว์ไปแล้วนะสโมกเกือบยี่สิบลูก
โอ้ยัดกันแล้วครับท่านผู้ชมแบบนี้
โอ้โหสามทีมไทย
กูเสี่ยวเดเทดตัดบุรีรัมย์เลย
ก่อนแต่ว่าโนด้าหันไปหาทางด้านของเจเตียวหนึ่งครับและเรียบร้อยฮะตองเคไม่สามารถชกได้เฝอตามไปดีหนึ่งน็อกเอ็กซ์สเตเดียมกำลังจะหายครับ
ระเบิดลูกนี้หนึ่ง ย้อนไม่หนึ่งสอง
เกินเลย
สามไม่น็อกก๊อตแมวเหลือเชื่อ
โอ้แล้วจังหวะนี้เดเทดเดินเลยครับแต่ว่าระเบิดลูกนี้หายสองเลยไหมยังไม่หายครับ
มุมนี้ผมบอกเลยว่าโคตร โอ พี ครับ
ใช่ครับ
สเปย์ไหมขอให้บุรีรัมย์จะเป็นหน้าได้ทันที
คืออันดับที่สองทันทีนะครับถ้าบุรีรัมย์ได้แชมป์
ใช่ครับผมสเปย์เอ้ย โอ้ติดแยมโด
ใช่ครับ
เห็นไหมเอสเอสบอกหวานอย่างเงี้ย
แฟดแบงมาแฟดแบงย้ำย้ำแฟดแบงย้ำย้ำไม่เสียแล้วไม่เสียแล้วก้าไปก่อนจังหวะนี้นูรินขึ้นมาด้วยความเกรี้ยวกราดเอาเรื่องครับ
สี่ต่อสองว่ะ
คิวท่านผู้ชมฮะ
แล้วเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับผมเอสเตเดียมเป็น จี จี เอคอนแล้วโดนเห็นแล้วโดนเปิดมาก่อนหนึ่ง
ไม่รอด
ไม่น่ารอดแล้วครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
ขยับขึ้นเป็นอันดับที่สองเรียบร้อยครับผม
นี่แบงค์มึงไปซื้อตัวมาสักคนที่บุรีรัมย์อ่ะ
เจ้าคนไหน
รู้ได้ไงว่าบุรีรัมย์จะแชมป์บอแบงค์
มึงซื้อมาเลยคนหนึ่งมึงซื้อมาเลยจบไปไอ้เหี้ย
ได้เดี๋ยวกูซื้อมาคนหนึ่งแค่นั้นอ่ะ
เออเดี๋ยวซื้อเดี๋ยว
เมื่อกี้โนด้ายิงเยอะใช่ไหมเดี๋ยวซื้อโนด้า
เออซื้อโนด้าแม่งเลยตัดยิงเยอะได้หน้าเหี้ย
แค่แหละยิงจัง